อ่ะหลวงข้อแรกเลยหลวง
ไหนคือหลวงเอา M C S E M O N ผู้หลวง
หลวงข้อ แรกหลวง
S E M O N
เป็น
อะไรเริ่มเกมแล้วเหรอ
เออ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เนี่ย
มึงดี
โหอะไรวะ อ๋อ boring
C E
เซนจูลี่
เซนจูรี่
キラークイーン第3の爆弾バイツァーダスト。
ยากจังวะ
อ๋อ
เอาโคตรโง่เลย
เอากูคิดอยู่เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เริ่ม
เอาเขาจะบีบเลย
ไม่ที่เผลอกด
อะไรกูยังไม่ได้กดอะไรเลยนะแรมกูยังไม่กดที่อะไรเลยนะ
ผู้เผลอไปกดข้ามมา
RTI คืออะไรวะ
ดิ
เอ้ากูเอ้า
แล้วกูก็โดน steal ไปแบบโง่ๆเลยไอ้เหี้ยอะไรวะ
เออ เอ้ากูยังไม่ทันเอ้าได้ยินดีไหม
อ๋อคือมันจะสุ่มด้วยว่าแบบพอมาถึงคนนี้แล้วก็แบบมึงมีเวลาแค่วิเดียวงี้เหรอ
ประมาณนั้น
ไม่รู้
เพราะเมื่อกี้กูยังไม่ได้
ไม่แน่ใจ
บาง
กดพิมพ์
ไม่แน่ใจ
ครั้ง
กูยังไม่ได้กดคลิกเลยมึงเอาจริงปะกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
บางครั้งมัน บางครั้งมันก็อยากจะระเบิดก็ระเบิดเนี่ย
อะไรวะ
ไม่เธอ
เทอร์มิเน
เอา
เทอร์มิเนเตอร์
เตอร์เทอร์มิเนเตอร์
มอ มิเตอร์
เทอร์โมโมเตอร์
เทอร์โมโมเตอร์
โทโมโมเตอร์อะไรวะ
เทอร์โมมิเตอร์
ผิดได้เชี่ย
เธออะไรอะ
เทอร์โม เทอร์โมมิเตอร์ว่าไอ้โง่ เทอร์โมมิเตอร์
โลน
เธอออนคืออะไรวะ
ทำไมแต่มันนานจังอ่ะ
เออ
เออเนี่ยไอ้กูอยู่ของแต่อยู่โคตรนาน
ของกูไม่ยังไม่ทันพิมพ์แม่งไปเลยเชี่ยโคตรโง่เลย
เออปีมา
อินเตอร์
เชี่ยอะไรวะ
เร็วเลยเชี่ย
ไม่ยากรู้แต่กูไม่รู้ไง ไอ้เหี้ย
ไม่ยากรู้แต่ว่าเอ้ยแย่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ
A N G S
ไอ้เหี้ยไม่รู้
เอส ว
A N G
แล้วทำไมเซ็กไม่ใส่หัวใจอ่ะ
อะไรวะ
A
เฮ้ยเล่น
เหี้ยไม่รู้
อะไรนะ
ก่อนแล้วมันจะ
เลยเหี้ยไม่รู้เลย
L A
ระเบิด
N
เอาระเบิดก่อน
กูเลยเขียนนี่ครับ
พิก
อ่า
พิกทรี
โอ้ยแง่
ES นี่คืออะไรวะ
อะไรดิมึงใกล้จะตายใช่ไหม
เออกูจะสายวีกแล้ว เนี่ย ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
es over com
<laughs>
ES อะไรวะไฟเอ็กโปเลย
ทวีปไง
ง่ายคำนี้ง่ายง่าย
แล้วกูไม่รู้อ่ะ
ex y x 1
ฮะ
โอ้ย
เอาอะไรไม่ได้อ่ะ
มันหมดเวลาก่อนไง
ไม่ทัน
<laughs> yes
ไม่กูพิมพ์ไปแล้วมันขึ้นแล้วมึงเห็นป่ะ
e y e
นั่นแหละกูก็เคยเป็นมันหมด เวลาก่อน
G I E ป่ะถ่ายเออได้นะ
ผ่าน
นี่ไปบอกทำไมวะ
ทายทาย
มึงจะ advance ทำเหี้ย
โคตรสุดเลย
E M
เอ็มเบอร์
บ้านก็ไม่ได้
ยากจังอ่ะโอ้โหแม่งไอ้เหี้ย
แย่แล้ว L N S I
เติมเอส
L N S I S N S
เหี้ย
NSI นี่คือคำว่าอะไรวะ
มันต้องอ่านว่ายังไงวะ
N S แหละ ยากจังวะ
Nis
เปลี่ยนคำสิ
ฮะ
T R
RW ด้วย
E E
LOL
อะไรอะ
ได้ปะ
เออ L L นี่หลวงโอ้หลวงไง L
โทน เออเนี่ยไอ้หลงยังได้เลยคำว่าแหลกของกูไม่ได้เอเล
อะไรเนี่ย ว่าฉันพิมพ์เลย
ไอ้ห่วงกลัวดีคิดไม่ทันอะไรตา
เดี๋ยวว่าฉันพิมพ์เลย
กู
ไม่คิด
เอาอีกแบบกูยังไม่ได้เขียนสักคำเลยไอ้เหี้ย โอ้เดี๋ยวมึง
D
NDR
อะไรวะ
R N D R
เออไอ้ที่มันได้แต่คำคุย
เอากูได้แต่คำขู่แบบ อะไรอะ NDR
นี่หลังจากคำของมึงก็ตอบว่าคำของกูไงดินี่แหละเป็นเหตุผลที่
ไอ้เหี้ย NDRS ไอ้เหี้ยโอ้โหพ่อมึง
N D R S
<laughs> เลอะเทอะไอ้ เหี้ย
N D R L N D R
อีดีดีอีซีอีดี
A N D R N D R E
ฮะ
N D R T
ดี
ผมไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
D R I N D R แหละ
จะพูดให้ถูกให้ได้เลย
โล
อากาศ
อ๋อ
เดี๋ยว
โลนเลย
นี่แหละหลวง
อ๋อ
เอสเปรสโซ่
เอส
เอสโซได้วะ
เปโซ
ไปต่อไปได้
เอสซี
อีซี่ไงเอาไม่ได้
อีสานเนี่ย ESAN ESAN อีสานอีสาน
เอาเลยข้าว
เหี้ย
อีแซน
อีสานเอาเลย
ไอ้ตั้ม ยากยังอ่ะ
นี่ไม่ใช่ว่าอ้าว
ว่าโดนล็อกแต่ใช้ไปวะ
อ้าวใช้ไปด้วย
อะไรวะ EC
ETC
December ธันวาคม
พีช
E
NT
ไหนถ่ายดิมันครับ
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
やったぞ、発動したぞ。
เรียบร้อย
เฮ้ย
กูเฮ้ยกูกำลังพิมพ์อยู่เฮ้ย กำลังจะกดพิมพ์เลย
หาเส้งอาอาอา
E R N
โอ้โหแล้วกูคิด
ที่อาร์ไม่
ออกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
I T เฮ้ย เอ เออ
D U ดู
ดำ
O S I นี่คืออะไรวะ
โอเอซิส
พอยซัน
เออ
โพชั่น
เอ้า
ไปหันละ
ว่ายังวะ
โอ้โห
ไม่พิมพ์
โดส
ดูสิทธานีดูสิทธานี
เออดูสิ
สถานี
<laughs>
<laughs>
ดูสิต
อะไรวะ
ดูซิ
ด็อกกี้
เอากี่สไตล์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
วิ
เออ
คิดคำดีๆได้คำหนึ่งละ เฮ้ยแต่ไม่คิดแบบกูเลยเฮีย
อะไร อ่ะ
S S
เอาไปยา
อะไรวะ คิดไม่ออก
แอดแอด
อ่า
เพชรนี่คือคำว่าอะไรวะ
เปติกี
เป็นที่กี่
อะไรวะ
ใส่เอสเพิ่มเร็วๆเออ
เอ้า what
เห็นไหม กูบอกว่ามันได้ผล
เหี้ย
เอซิด เอซิด
อะไรไม่ไอหลวงยังไม่ได้พิมพ์แล้วแม่งหมดไปแล้วไอ้เชี่ย
เอ้าเฮ้ย
โอโล
โอโล
คำว่าอะไร L L
โยโร
เอ้า
อ่า
ลีลี
จีน
I
ไฮ อย่าไวนักดิ ริช
เล็ก
เฮ้ย ไอ้กูได้แล้วไอ้ตัว
โอ้ เอ่อ อะไรอ่ะอ่า E E E อะไรอ่ะ E E E C S N E C L E C O A C A ไม่ได้เหรอ
เอออี
A E C แล้วกัน
ไอ้ดูเวลาได้ เดียวโคตรนานเลย
A E C E Q ใช่ไหม
E Q ก็ได้เลยวะ เดี๋ยวลองเขียน
เขียนไงวะเชี่ย
E Q Equip ป่ะ Equip
ไม่เขียนไงไม่รู้อ่ะ
แหละ กูไม่รู้เหมือนกันจะถามกู
ไอ้เหี้ยคำฆ่าคนมา
รีเซิร์ชรีเซิร์ชเฮ้ย เฮ้ยหลวงไอ้เชี่ย
ออเลน
เฮ้ยเอาว่ะ
โอแรง
เอ้ย
เดี๋ยวเขียนอว่ะ
แอดดิส
โอ้โห
เอ้า
เฮ้ยแป๊บนึงดิ โอ้ย
เอา what
เกือบไม่ทัน
ใสแอนตี้บอดี้
A T I
แอนตี้แอร์คราฟแอนตี้
เอ้า
ไม่ได้เว้น
เอมันเป็น
ไม่ได้อะ
วรรคเปล่า
เอติมันเป็นเอติ
A T I บาย
เยติไง เยติไงพี่
เออว่ะ ไม่เยติมัน Y Y E
ยาไอเขียนยาติได้เออยาติได้
ยาติ
บาย
ตาย
อ่า
Amateur บร
ระเบิด
อา บี
อาเมน
โด
มีโน
แชร์กดอามิโน
เจ๊
เวจิต้าข้าวเวจิต้า
เว
vegetable ไง vegetable
ไอ้เหี้ยเป็นเจ็ดเทเบิล
ไม่เอาละ vegetable เจด vegetable
เว็บ
เวทก็ได้เหรอ
E E อะไรวะ
C ไงข้าว
อีซี
กรีนกรีนกรีน
อีครับ
C C
ก รีน
S E E
อีท
ยีดแม่มึงอะ
อีท
อี ออกครับพี่
เอเลียนเอเลียน เออ
โอ
อูด
โอ
เฮ้ยสองคันนี้
ออย
เตอร์
แข่งขัน กันดูเดือดมาก
I O N I O
อิมพอสเตอร์